สวัสดีครับทุกท่านครับ นำพาทุกท่านมาชมบรรยากาศและความสวยงามของการแข่งขันเรือยาวสนามบ้านหนองยาง ตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 8 เดือนพฤศจิกายน 2568 ซึ่งเป็นการแข่งขันเรือยาวประเภท 40 ฝีพาย และเป็นการกลับมาของสนามแข่งขันเรือยาวแห่งนี้ จากหลายปีที่บ่ได้จัดการแข่งขันครับ โดยมีเรือที่เข้าร่วมทำการแข่งขัน 8 ลำครับ ประกอบไปด้วย เรือผาดคำสิงห์ เรือนางสร้อยฟ้า เรือนางคำบอนสุวรรณา เรือเจ้าพ่อเมืองแสน เรือพลังหนุ่ม 79 เรือเจ้าแม่เพชรนาลายณ์ เรือนางวันดี และเรือเทพเรืองฤทธิ์ โดยถ้วยรางวัลแยกเป็นสองประเภทครับ ประเภท ก และประเภท ข ผลการแข่งขันปรากฏว่าถ้วยรางวัลประเภท ก รางวัลชนะเลิศได้แก่เรือเจ้าพ่อแสนเมือง รองชนะเลิศคือเรือนางวันดี ได้รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่เรือพลังหนุ่ม 79 และรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่เรือคำบอนสุวรรณา ส่วนรางวัลชนะเลิศประเภท ข ครับ รางวัลชนะเลิศได้แก่เรือเทพเรืองฤทธิ์ รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่เรือเพชรนาลายณ์ และรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ผาดคำสิงห์ และรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่เรือนางสร้อยฟ้า นี่คือผลการแข่งขันเรือยาวและบรรยากาศความสวยงามของสนามแข่งขันเรือยาว สนามบ้านหนองยาง จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร งานนี้ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมือง ที่รื้อฟื้นการแข่งขันเรือยาวประเพณีอันดีงามของชุมชน กลับมาให้พี่น้องได้ชื่นชมกันอีกครั้งหนึ่ง ในโอกาสนี้หวังว่าปีหน้าคงจะได้พ้อกันอีกนะครับ คุณครับ